สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับช่อง IT SAHATACH นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาแนะนำนะครับวิธีการลงทะเบียนนะครับ เพื่อรับเงินดิจิทัลนะครับ 10,000 บาทของทางรัฐบาลนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวให้เราไปดูก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราจะลงทะเบียนเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับก็ เข้าไปนะครับ ดาวน์โหลดแอปทางรัฐมาก่อนนะครับ อันดับที่1นะครับ พอเราเข้ามาดาวน์โหลดแอปติดตั้งลงมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ ตรงที่คำว่านโยบายของทางรัฐที่เป็นอยู่ใต้คำว่าหมวดหมู่นะครับ อันดับที่2นะครับ จะมีคำว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะครับดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ ก็ให้ทำการกดเข้าไปนะครับ เพื่อขอรับสิทธิ์นะครับ อันนี้คืออันดับที่3นะครับก็ จะเป็นการลงทะเบียนนะครับ ที่ขอรับสิทธิ์โดยการยืนยันผ่านเบอร์มือถือนะครับ เบอร์โทรศัพท์เรานะครับ ก็ให้ทำการกดปุ่มนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเด้งมา ให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เพื่อเราจะรับ OTP ทางข้อความนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรากรอกหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ OTP นะครับ อันนี้ OTP เขาจะเด้งเข้าไปที่ข้อความในมือถือของเรานะครับ จะเป็นเลข 6 หลัก ท่านก็เอาเลข 6 หลักที่ท่านได้มานะครับ กรอกลงให้ครบทั้ง 6 หลักนะครับ แล้วก็กดยืนยันเบอร์มือถือไปนะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นปุ่มคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ก็ทำการกดตกลงนะครับ กดตกลงเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีคำว่าอนุญาตอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ ก็กดคำว่าอนุญาตเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับก็จะมีการพิสูจน์หรือว่ายืนยันตัวตนนะครับ การพิสูจน์หรือว่ายืนยันตัวตนนั้นสามารถ ถ้าใครไม่สามารถสแกนหน้าผ่านนะครับ ก็มีวิธีหนึ่งไปยืนยันตัวตนที่ 7-Eleven หรือว่าตู้ทูนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ในกรณีที่เขาให้ยืนยันตัวตนในลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นการสแกนใบหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าท่านสแกนใบหน้าไม่ผ่านนะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือไปยืนยันตัวตนที่ตู้บุญเติม หรือว่าที่ 7-Eleven ได้ทุกสาขาเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ลาไปก่อนครับ